เจริญพรวันนี้เราคุยกันเรื่องการปลุกยักษ์ในตัวคุณคือปลุกให้คนคนหนึ่งเนี่ยเอาศักยภาพในตัวที่มีอยู่มหาสารออกมาใช้นั่นเองเหมือนแต่ละคนมียักษ์อยู่ในตัวแต่เขาไม่รู้หรือว่าตัวเองเป็นคนตัวเล็กๆใจจอย,จอยหารู้ไม่ว่ามีศักยภาพมหาศารซุกซ่อนอยู่ภายในปลดปล่อยพลังตรงนี้ออกมาใช้ได้เมื่อไหร่แล้วก็ความสําเร็จทั้งหลายที่ปรารถนาเนี่ย อยู่ในอุ้งม,มือเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงแต่ถามว่าจะเอาความสำเร็จอันนั้นมาให้ได้ปลุกยักษ์ออกมาให้ได้ต้องทำอย่างไรจริงๆเนี่ยหลักจริงๆแล้วเราฟังนี้นะมักมีองแปดแต่คนเราแปลกนะพอฟังมีหัวข้อทำมาถึงปั๊บเนี่ยทำท่าจะเริ่มอาปากหาวนะแต่ความจริงมันคือใช่จริงๆเลยเนี่ยเราตั้งใจฟังให้ดีก็แล้วกัน ถ้าใครไปตรองอย่างดีแล้วเอาไปใช้ได้ถูกต้องเนี่ยรับประกันว่าเราจะเป็นคนหนึ่งที่ปลุกยักษ์ในตัวขึ้นมาได้สำเร็จจริงๆแล้วทำได้สมบูรณ์ยิ่งกว่าทฤษฎีของฝรั่งใดๆทั้งหมดเลยพอเข้าใจเรื่องนี้ภาพรวมในพุทธศาสนาแล้วเนี่ยเราจะพบรู้ว่าเวลาวิทยากรฝรั่งแต่และคนพูดเขากาลังพูดอยู่ในประเด็นไหนแล้วเราเห็นภาพรวมครบทั้งหมดยิ่งกว่าตัววิทยากรเองอีกซะอีก ลองมาดูกันนะคือก่อนอื่นเราต้องเข้าใจอย่างก่อนว่ามนุษย์เนี่ยนะมีศักยภาพชนิดที่ว่าแทบจะบอกได้ว่าไร้ขีดจำกัดทำไมจึงสามารถพูดอย่างนี้ได้เอ่ยเราดูอย่างนี้ก็แล้วกันว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยมีศักยภาพภายในที่จะสามารถบรรลุธรรมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ถ้าตั้งใจฝึกตัวเองจริงๆไม่ย่อท้อกางคันแล้วก็ สามารถสร้างบาร,รมีสั่งสมความดีไปเรื่อยๆจนอนาคตเนี่ยตัดสรุปทำเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งซึ่งเป็นสสา,าระที่สูงสุดไม่มีอะไรสูงกว่านี้อยู่แล้วยิ่งกว่าพระเจ้าจักรพรรดิอีกมหาศาลลำพังแค่พระเจ้าจักรพรรดิก็คือเป็นผู้ที่ปกครองทั้งโลกสมบัติทั้งโลกเป็นของพระองค์คนเดียวแล้วปกครองโดยธรรมไม่ต้องไปลบลาค่าฟันเลยนะแค่นี้ก็สิ่งที่คนทั่วในโลกคิดฝันก็คิดฝันไม่ถึงแล้ว อย่าไปพูดว่ารวยแบบบิลเกตแบบหาเซตีนับหนึ่งเลยลงว่าเป็นเจ้าของทุกอย่างทั้งโลกแ่ะแล้วเป็นด้วยกําลังบุญด้วยกําลังธรรมไม่ต้องลบลาค่าฟันทุกคนยอมด้วยบาร,รมีแต่ว่าต้องตั้งใจฝึกอย่างต่อเนื่องถ้าหากเราหวังจะเป็นพุทธดเจ้าก็คงต้องใช้เวลาฝึกหลายชาติไปถ้าหวังจะเป็นพระเจ้าจากักรพรรดิเวลาฝึกก็สั้นลงมา แต่ถ้าเกิดหวังจะเป็นเศรษฐีใหญ่เป็นคนล่ํารวยคนที่มีชื่อเสียงในชาตินี้แล้วล่ะก็แค่ชาตินี้ชาติเดียวเนี่ยเป็นไปได้เลยเพราะเป้าหมายนั้นในจริงๆไม่ได้เป้าหมายใหญ่โตเลยมันแค่นิดเดียวถ้าไปเทียบกับป้าอมาพทะเจ้านะไม่เหมือนกับเม็ดฝุน่นกับภูเขาเท่านั้นเองสามารถทําให้บังเกิดผลได้ในชาติเดียวเลยนี่คือให้เราเข้าใจตรงนี้แล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองเรื่องนี้จะว่าว่าเป็นสัมมาทิฏฐิคือมีความเห็นความเข้าใจที่ถูกต้องกันได้ มีความเชื่อมั่นในศักยภาพของความเป็นมนุษย์เนี่ยมีกายหยาบนี่แหละทําความดีได้อย่างไร้ขีดจํากัดในทางตรงข้ามถ้าจะทําบาปเนี่ยแทบจะไร้ขีดจํากัดเหมือนกันนะสามารถทําบาปมันักจนถึงขนาดที่ว่าแผ่นดินยังทรงไว้ไม่ได้เนี่ยต้องแยกออกและสูบลงไปเลยเนี่ยธรณีสูบไปลงเอเวจีมหานรกเลยเพราะฉะนั้นมนุษย์กายมนุษย์เนี่ยสำคัญใช้ทําความดีแล้วก็พัฒนาได้อย่างมหาศาล แต่ถ้าเกิดไปทําบาปเข้าแล้วแล้วก็พื้นธรณีแท้ๆยังรับไว้ไม่อยู่ถูกดูดลงเวจีมหานรกไปเลยเราเข้าใจตรงนี้ชัดแล้วล่ะก็เรียกว่ามีสัมมาทิฏฐิเป็นประการต้นคือการตอกย้ําความเชื่อมั่นความเข้าใจที่ถูกต้องให้บังเกิดขึ้นในใจของตัวเองอันที่สองสัมมาสังกโปคือคิดถูกข้อแรกนี่เห็นถูกกันนะเป็นความเห็นที่ถูกต้องอันที่สองคือคิดถูกหมายถึงว่า ต้องคิดเชิงบวกที่เขาชอบพูดปัจจุบันเนี่ยคิดในทางสร้างสรรค์อย่าคิดไปในทางร้ายคิดทางร้ายเป็นยังไงเอ่ยคิดไปหมกมุ่นเกี่ยวเรื่องที่ตัวเองชอบที่เขาเรียกว่าเป็นจัก,กร,รมาคุณห้าเนี่ยรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสไปหมกมุ่นในสิ่งเหล่านี้ปั๊บมันจะดึงให้ใจเราเองคิดวนสิ่งเหล่านี้แล้วความคิดพัฒนาสร้างสรรค์มันจะถูกจํากัดลงมาถึงแม้เรายังไม่หมดกิเลสก็ต้องควบคุมตรงนี้ให้ดีอย่าให้มากเกินความคิดจะไปเบียดเบียนใคร คิดทำร้ายใครเนี่ยไม่เอาซึ่งจะมาเห็นบางท่านที่เป็นคนประสบความสเร็จชียุตดีมากเลยนะเจอว่าเขาเป็นคนที่มีความคิดเชิงบวกอย่างไม่น่าเชื่อเจอเรื่องร้ายๆมาในชีวิตปับ๊บเขายังมองว่าเออจริงๆก็ดีนะทําให้รู้ว่าใครเป็นคนจริงใจกับเราสถาน,นการณ์ที่เราแย่ๆจะรู้ว่าใครจริงไม่จริงอนาคตเมื่อเรากลับมาประสบความสเร็จใหม่จะได้รู้ว่าใครเป็นมิตรเทยีทยมมิตรแท,ท้แล้วบางคนร้ายกว่านั้นนะยังไม่ทันเกิดเรื่องอะไรเลย ใจชอบคิดสมมุติไปก่อนว่าเออถ้าเกิดว่ามันเกิดอันนั้นขึ้นมาถ้าเกิดว่ามันเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยเราก็แย่สิถ้าคนนั้นเขาว่าเราหรือเปล่านี่ว่าเราหรือเปล่ายังไม่ได้มีอะไรเลยคือไปคิดสมมุติแล้วทําให้ตัวเองใจหดหู่อย่างนี้แย่เลยเราต้องปรับนิสัยของเราให้ได้ถ้าใครเป็นอย่างนี้อยู่นะแก้เลยตั้งสติให้ดีเมื่อไหร่ใจเราจะไปคิดทางลบเมื่อไหร่นะความคิดจะไปคิดทางลบปั๊บเนี่ยเอาใจหลุดตรงนั้นมาเลยเปิดเทปหลวงพ่อฟังดีกว่า หรือผิดนักก็สวดมนต์ดีกว่าโยโสพระควาระหังสัมมาสัมพุโทโธทำวัดชาว,วัดเย็นไปเลยเนี่ยยังไงยังไงตัดวงจรคิดลบให้ได้ข้อที่สามมรรคองค์ที่สามคือสัมมาวาจาคําพูดคําพูดไล้ทำลายตนเองทําลายบาั่นทอนกาลังใจคนอื่นอย่าพูดให้พูดในเรื่องที่เป็นบวกเป็นคุณเป็นประโยชน์พูดให้กําลังใจตัวเองด้วย พูดให้กำลังใจคนอื่นเขาด้วยใครอยู่ใกล้เรารู้สึกว่าโอ้มีชีวิตชีวาและมีความคึกคักเนี่ยคนเราเนี่ยคำพูดที่มาเข้าหูเนี่ยสำคัญมากนะไม่เชื่อลองนี้สิเคยมีเรื่องจริงเกิดขึ้นมาแล้วนะมีคนคนหนึ่งเนี่ยอุ้มแพะไปไปถึงตลาดเสร็จเรียบร้อยปั๊บซื้อขายข้าวของเลยเสร็จป,ปุ๊บอ่ะไม่มีคนซื้อก็จะพาแพะกลับบ้านจูงแพะกลับละคราวนี้ก็มี กลุ่มนักเลงหัวไม้สี่ห้าคนก็ปรึกษาลรืกันว่าจะต้องหลอกเจ้าหมอนี่ให้ได้รูตรทางเป็นคนที่ทึ่มทน่อยหาทางเอาแพาไม่ได้คนแรกไปถึงปั๊บก็เดินทักเออคุณไปจูงสุนัขมาทาไมเนี่ยนี่ก็บอกเออมันแพะนี่บอกสุนัขนี่บอกอะไรนี่ตาตาถั่วตาไม่ดีแล้วแพะแท้ๆมองเป็นสุนัขเจ้าของแพะก็จูงแพะเดินต่อไปอีกสักพักเจออีกคนนักเลงที่เตรียมกันนั่นแหละ มาทักนะจุงสุนัขไปไหนเหลยจุงหมาไปไหนเหลยบอกแพ้เจอคนที่สามที่สี่เขาค่อยทยอยทักเงี้ยเจ้าของชักขาดความเชื่อมั่น,นมองไปดีๆเอ๊ะหรือเราจะตาฝาดหรือมันจะเป็นสุนัขจริงๆสุดท้ายไม่เอาจุงสุนัขกลับบ้านทําไมทิ้งมันดีกว่าพอทิ้งเชือกปล่อยแพ้ไปปุ๊บเนี่ยนึกว่าเป็นสุนัขจริงๆแล้วไม่เชื่อทั้งตาตัวเองนะกลุ่มมะเล็งหัวไม้ก็เลยมาอุ้มแพ้ไปสบายเลยเนี่ยนี่เป็นอย่าง,งน,นั้นนั่คือคนธรรมชาติของคนเนี่ย มันจะขาดความเชื่อมั่นในตัวเองหรืออีกอย่างนะมีคนคนนึงออกจากบ้านมาดีๆนะก็ปกติทุกอย่างออกมาถึงปั๊บสมมติว่าเจอเพื่อนคนแรกทักนี่เธอไปทําอะไรมาทำไมหน้าซีดๆไม่สบายหรือเปล่าเจ้าตัวก็เอ๊ะชักไม่ค่อยมั่นใจอยู่สองกระจกดูแลเจอที่สองทักทำไมหน้าซีดๆเนี่ยเอ๊ะชักเหี่ยวๆหียวแล้วนะเจอไปสามสี่คนทักบอกเอ๊ะวันนี้ไม่ไปทํางานกลับบ้านนอนดีกว่าถ้าทางเราจะป่วยมันจะขาดความเชื่อมั่นเดี๋ยวถ้าเกิดเจอเพื่อนทักเออเธอไปทําอะไรมาหน้าตาสดใสดูเปล่งปังเนี่ย เจอทักไปสี่ห้าคนไอ้โจตัวรู้สึกสดชื่นขึ้นมาทันทีเพราะนี่คือคนเราเข้าใจอย่างนี้แล้วต้องรู้จักให้กําลังใจตัวเองตรงนี้เนี่ยฝากนิดหนึ่งก่อนนะว่าหลักทาในพุทธศาสนาจะให้เนื้อหาที่ครอบคลุมกว้างขวางมากเห็นต้นไม้ครบทั้งต้นอยู่ที่ว่าใครจะไปใช้จริงเป็นหรือเปล่าแต่ข้างนอกเนี่ยที่เขาสอนสอนกันวิเคราะห์กันเนี่ยส่วนใหญ่มักจะวิเคราะห์ประเด็นใดประเด็นหนึ่งที่เจอเยอะคือวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องความคิด ต้องคิดเชิงบวกหรือเรื่องคําพูดต้องพูดเชิงบวกน,นี่เป็นต้นเนี่ยแล้วในทุกคําพูดเชิงบวกเขาก็จะลงรายละเอียดเยอะเช่นว่าต้องใช้คํายังไงยังไงมันดีในแง่ทำใรู้สึกว่าเออเอาไปใช้ได้ทันทีเขาลงรายละเอียดให้แต่ความจริงเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะแต่ยังเป็นแค่บางส่วนต้นไม้แต่พระพุทธเจ้าพรองให้ภาพว่าจะปลูกยักษ์ในตัวได้ต้องครบทั้ง8ดอย่างทําให้เราเองเห็นต้นไม้ทั้งต้นเราเข้าใจคําสอนพระพุทธเจ้าแล้วจะทําให้อีกหน่อยไปฟังเยีว์ความคนไหนพูด ไปฟังใครให้ข้อคิดอะไรเราจะรู้เลยว่าที่เขาพูดมันอยู่ในตรงส่วนไหนของต้นไม้ทั้งต้นเนี่ยอยู่ในส่วนไหนของมรรคทั้งแองค์แล้วยังขาดอะไรบ้างเราจะเป็นคนที่เข้าใจทุกอย่างได้ดีที่สุดเพราะเห็นภาพรวมมรรคองค์ที่4คือสัมมากัมมันตะการงานชอบได้แก่ไม่ไปเบียดเบียนทาร้ายใครทํางานไปมีอุปสรรค มีคนมาขัดมาขวางมีอะไรเกิดขึ้นมาก็ตามอย่ากแก้ปัญหาด้วยการเบียดเบียน,ยน,ยนด้วยการทำลายถ้าใครไปเผลอคิดว่าง่ายเขามาขวางทางเราเดี๋ยวจ้างคนตีหัวหรือไปแอบ,บยิงแอบฆบ่าเขาเลยเนี่ยถ้าอย่างนี้ปับ๊บปัญหาจะลากตามมายาวไม่รู้จบเลยแล้วเขาเองจะถูกนวเนียโพพันด้วยการแก้ปัญหาเหล่านี้จนกระทั่งยักษ์ในตัวเนี่ยอย่าว่าแต่ตื่นปลุกออกมาเลยนะจะหลับสนิบแล้วฉุดเขาตกเขียวลงไปเลย งั้นห้ามแก้ปัญหาด้วยการฆ่าด้วยการเบียดเบียนด้วยการลักขโมยด้วยการไปลุวงละเมิดทางเพศคนอื่นเขาเด็ดขาดนี่คือสัมมารกรรมันตะทำการงานชอบข้อที่ห้าสัมมาอาชีวะเลี้ยงชีพชอบคือการสแสวงหาทรัพย์ต้องหาด้วยความถูกต้องแล้วขณะเดียวกันการบริโภคใช้สอยทรัพย์ก็ต้องใช้ให้พอดี อาตมาเคยเจอบางคนนะเห็นชีวิตเขากําลังรุ่งขึ้นมานะเออทําท่าไปดีนะเป็นนักธุรกิจใหม่ที่ประสบความสําเร็จกําลังขึ้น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 ดูองค์ประกอบแล้วเนี่ยโอ้น่าจะพุ่งมปได้อย่างดีแต่ไปถึงจุดหนึ่งปรากฏว่าแป๊กบางคนบอกเจอกําแพงขวางทางตันเริ่มต้นคนที่เริ่มประสบความสำเร็จมีเยอะแต่คนที่ไปถึงฝั่งคือเป็นเศรษฐีใหญ่ที่มั่นคงได้จริงๆเนี่ยมีจานวนน้อย มาดูที่ว่าคนไปไม่ถึงดวงดาวแป๊กอยู่กลางทางเพราะอะไรไปเจอจํานวนมากว่าเป็นเพราะว่าเขาไม่รู้จักประมาณในการบริโภคใช้สอยปัจจัยสี่คือพอเริ่มมีรายได้มากขึ้นมาปับ๊บเที่ยวกินดืม่มแล้วก็บางทีก็มีกุ๊กมีกิ๊กมีแรงต่างกันนาบ้างเนี่ยมันก็หมดไปกับใบมุกเหล่านี้ผลคือเงินทองที่กําไรมาควรจะไปใช้ในการลงทุนต่อถูกเอาไปใช้ปนเปลอือความสุขส่วนตัว เรื่องอบไอยมุกทั้งหลายปั๊บเนี่ยเพราะอย่างนี้ปับ๊บเงินชอ็อตเงินสะดุดทีมงานลวนละขาดความไว้วางใจกันต่างคนต่างเม,ม้มต่างคนต่างมิบเอาไปปั๊บเนี่ยผลคือส่วนรวมไปไม่รอดสะดุดเลยมันก็เลยตันและสุดท้ายก็ล่วงไปไม่ถึงดวงดาวแต่คนจะไปถึงฝั่งความสําเร็จได้จะต้องรู้จักควบคุมการใช้สอยทรัพย์ของตัวเองให้พอดีเริ่มนีไรายได้ขึ้นมาก็อย่าไปฟุ้งเฟอ้อ ใช้แต่พอดีไม่ใช่ว่าไม่ยอมกินไม่ยอมใช้เลยนะใช้แต่ใช้ให้พอดีอย่าให้เกินตัวรู้จักความประหยัดประการที่6คือสัมมาวายามะมีความเพียรชอบคือต้องทุ่มต้องสู้นะไม่มีความสำเร็จไหนหรอกที่ว่าได้มาง่ายๆบางคนหวังลาบลอยกะว่าเออเจอจังหวะเหมาะๆทำเลยสักทีฟุกๆแล้วก็สำเร็จเลยจริงๆลาบลอยไม่มี คนที่เขาจับแนวคิดถูกจะให้รวยขึ้นมาจะเป็นบิลเกตก็ตามที่ตั้ง Microsoft นี่นะจะเป็นสตีฟจ็อบสที่ทําเรื่อง Apple ก็ตามจะเป็นคนที่ตั้ง Google ขึ้นมาก็ตามเขาจับถูกแนวแล้วทำให้โตได้เร็วแต่เราไปดูรายละเอียดจะพบว่าระหว่างการสร้างตัวเขาต้องทําด้วยความระียดสาหาัทุ่มเทสุดๆเลยเนะีไม่ใช่จับถูกแนวแว่าเรจะสบายไปเรื่อยๆต้องทําอย่างทุ่มเทอุทิศตัวหนักเอาเบาสู้จึงจะประสบความสาเร็จ จะปลุกยักษ์ในตัวไม่ใช่ว่าสกิดทีแล้วก็ตื่นขึ้นมาเลยเนี่ยต้องหนักเอาเบาสู้ไม่ย่อท้อสักการันพระบรมโพธิสัตว์เนี่ยจะสร้างบารมีพระพุทธเจ้าจะบรรลุปเป้าหมายได้ต้องอดทนมีคนที่เริ่มคิดจะเป็นพระพุทธเจ้ามีเยอะแต่บางคนแค่นึก,น,กนึกแป๊บเดียวแล้วก็เลิกละเพราะความอดทนไม่พอคนจะไปถึงดวงดาวตัดสุรุธธรรมพระพุทธเจ้าได้จริงๆเนี่ยในอนาคตอันยาวไกลข้างหน้า จากล้านเหลือแค่ไม่กี่คนเราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนว่าไปอบรมที่ไหนก็แล้วแต่ฟังเขาพูดดีทั้งนั้นเลยแต่ถ้าตราบใดเราไม่อดทนไม่ยืนหยัดนะไม่ตั้งใจทําจริงๆไม่มีทางหรอกแค่ฟังเขาพูดเออเขาเก่งนะเขาดีสําเร็จเรากลับมาถึงบ้านนอนอย่างเก่าเนี่ยไม่มีทางสําเร็จเลยจะสําเร็จต้องฟังเรียนรู้อะไรมาแล้วลงมือทําอย่างเอาจริงเอาจังจนสิ่งนั้นเป็นเนื้อเป็นหนังเป็นตัวเป็นตนของเราเองเป็นนิสยัยติดตัวไปเลยถึงจะใช้ได้นี่คือความเพียรชอบข้อที่เจ็ดคือ สัมมาสติมีสติชอบคือจะทําอะไรต้องตื่นตัวนะไม่ใช่เป็นคนแบบสลึมสลือเบลไปเรื่อยเนี่ยอย่างนี้เอาดียากงั้นจะทำอะไรตื่นตัวตั้งใจถ้าที่สังเกตเห็นจะพบเลยว่าคนที่เขาประสบความสาเร็จเป็นผู้ใหญ่นะเขาจะทําอะไรเขาจะมีสติดีมากเลยจะพูดกับใครจะตั้งใจฟังว่าอีกฝ่ายพูดอะไรอยู่เมืที่เราคึกว่าคนเป็นผู้ใหญ่ระดับนี้ใครมาพูดก็คงไม่เคยสนใจเท่าไหร่ที่ไหนได้ คุยปั๊บเนี่ยเขาฟังแล้วเขาจับประเด็นได้หมดเลยอ๋อนี่คือธรรมชาติของคนประสบความสําเร็จในชีวิตเพราะเขามีสติดีอย่างเงี้ยจึงปลูกยักษ์ในตัวได้งั้นพอมีอะไรขึ้นมาปั๊บเนี่ยผิดสังเกตทีด่เดียวแวบเดียวเขาจับได้เลยเพราะเขาตื่นตัวไงแต่คนที่ไม่ตื่นตัวอะไรขึ้นมาปั๊บเนี่ยก็จับสังเกตอะไรไม่ได้โอกาสมาถึงตรงหน้ายังไม่รู้ตัวเลยแต่คนมีสติดีปับ๊บอันนี้มาเอ้ยอันนี้นี่เป็นโอกาสนี่งี้ได้พับเลยเนี่ยจะทําอะไรทําด้วยความตั้งใจมีใจจดจอ่อมีสติ นี่แหละคือการปลูกยักษ์ในตัวเราให้โตขึ้นเรื่อยๆประการที่8มรรคองค์ที่8คือสัมมาสม,มาธิได้แก่ว่าให้เอาใจเราเองจดจอ่อทำสมาธิอยู่บ่อยๆพอใจเรานิ่งเป็นสมาธิปั๊บจะเป็นการพัฒนาศักยภาพในตัวเราเองโดยตรงเลยนะเหมือนแดดเราไปยืนกลางแดดร้อนๆเราบอกแดดมีอนุภาพแต่จริงๆอนุภาพของแดดมากกว่านั้นถ้าเอาเลนรวมแสงไปรวมให้แดดเป็นจุดเดียวเปไงเลยเอากระดาษไปยื่นจอเลย ไฟลุกเลยใจเราเหมือนกันถ้าเป็นสมาธิเมื่อไหร่ศักยภาพเราเองจะเพิ่มพูนอย่างมหาศาลดังนั้นให้เราเองรู้จักทําสมาธิอย่างสม่ําเสมอทุกๆวันแต่ละวันหาเวลากลางคืนอาบน้ําอาบท่าก่อนนอนนั่งสมาธิคนไหนชอบตอนเช้าตื่นแต่เช้าแล้วนั่งสมาธิตอนเช้าก็ได้แล้วขณะเดียวกันไม่ใช่ว่าทําสมาธิเฉพาะตอนนั่งนะในระหว่างวันจะทํางานอะไรก็แล้วแต่มีใจจดจ่อเป็นสมาธิกับเรื่องนั้นๆ เอาสมาธิมาใช้สู่ภาคปฏิบัติจริงอย่างนี้แล้วก็ฝีมือเราเองจะพัฒนาพลวดเลยยักษ์ในตัวของเราเองจะตื่นขึ้นมาอย่างอาจรานทั้งหมด8ข้อนี้มักมีองค์8นีแ่แหละคือการปลุกยักษ์ในตัวเ,เองให้ตื่นขึ้นมาทําให้เราทุกคนมนุษย์ทุกคนเนี่ยสามารถก้าวไปสู่ความสําเร็จสูงสุดในทางโลกเท่าที่ตัวเองพึงปรารถนา แล้วจํานวนส่วนใหญ่คือสามารถทําให้สําเร็จได้ในชาตินี้เลยไม่ต้องรอชาติหน้าศักยภาพตัวเ,เองมีมากพอถ้าเราตั้งใจฝึกตัวเองจริงๆเท่านั้นเองเราเป็นคนหนึ่งที่สามารถทําได้จเจริญพร